เราอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ความผิดหวังเป็นสิ่งที่ต้องเจอ จะผิดหวังมากหรือน้อย นั่นก็คงไม่เท่ากัน และวัดแทนกันไม่ได้ด้วย เพราะความผิดหวังในเรื่องหนึ่งของคนคนหนึ่งอาจจะสำคัญมาก แต่อาจจะเล็กน้อยสำหรับอีกคน ที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับความผิดหวังก็คือ เรารับมือมันยังไง หรือเราจะรับมันได้หรือเปล่า เราเป็นใคร เราถึงจะผิดหวังไม่ได้ เราเป็นใคร เราถึงจะล้มเหลวไม่ได้ ต้องได้สิ เราก็มนุษย์คนหนึ่ง ประโยคนี้เป็นประโยคจากพี่เสือธนพล นี่คือที่มาที่ทำให้คิดได้ เพราะถ้าถามว่ารู้กันหรือเปล่าว่าเราทุกคนต้องเจอกับความผิดหวัง เชื่อว่าเราทุกคนรู้ดี แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาจริงๆ หลายครั้งเราก็ไม่ยอมรับ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าความผิดหวังมันมีผลกระทบกับเรามากเกินไป เกินกว่าที่เราจะรับได้ และรู้สึกไม่ยุติธรรม บางทีเราเลือกได้แค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่เชื่อว่าถ้าหากมีคำถามหรือว่าคำพูดแบบพี่เสือสะท้อนขึ้นมาในหัว ให้เราได้คิดทบทวนว่า แล้วเราเป็นใคร ที่เราจะบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเรา หรือห้ามไม่ให้อะไรเกิดได้ด้วยตัวเราเองทุกอย่าง เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้า โชคชะตา หรือคิดว่ามีใครกำหนดมาแล้ว แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราควรรู้คือ เราไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตเราเองทุกอย่าง เราอาจจะแค่มีสิทธิ์เลือกได้แค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เลือกว่าจะมองมันยังไง เลือกว่าจะรับมือยังไง เลือกว่าจะทำอะไรต่อไป เลือกที่จะปล่อย หรือรักษาอะไรไว้ เลือกที่จะเห็นคุณค่ากับอะไร เลือกที่จะสร้างสรรค์ต่อหรือทำลายทิ้งไป เชื่อว่าอย่างน้อย เราก็พอจะเลือกอะไรได้อยู่ดี เช่น เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะทุกๆการเลือกมันอาจจะเป็นการเลือกว่า เราเลือกจะเป็นใครในตอนจบ